Louis Vuitton ขึ้นราคาตามระเบียบบอกเลยว่าขึ้นเก่ง สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะและนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้โมสจะพาทุกคนไปอัปเดตราคาของกระเป๋า Louis Vuitton กัน ซึ่งล่าสุดเขาปล่อยข่าวออกมาแล้วค่ะว่ามีการอัพราคาขึ้นอีกแล้วค่ะ แน่นอนค่ะ ขึ้นเก่งนะคะ ตามระเบียบเลยนะ ใครที่พลาดโอกาสการซื้อกระเป๋าราคาดีที่สุดครั้งที่แล้วไป เรามาอัปเดตราคาดีที่สุดณปัจจุบันวันนี้กันดีกว่าค่ะว่า Louis Vuitton มีรุ่นไหนที่ขึ้นราคาแล้วบ้าง แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยโมสอัปเดตให้ในราคาของฝั่งยุโรปเลยค่ะทุกคน หน้าร้อนแบบนี้ใครที่มี plan จะไปเที่ยวยุโรปนะคะก็สามารถอัปเดตราคากันที่คลิปนี้แบบครบครบถ้วนๆกันได้เลยค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีกระเป๋าใบไหนบ้างที่อัพราคาขึ้นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเริ่มกันที่กระเป๋า Alma กันเลยนะคะ ในรุ่นของ Alma Size พี เอ็ม นะคะ ในช่วงเดือนมกราที่ผ่านมาค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ยูโรนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาอัพขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเป็นอัปเดตราคาล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ยูโรค่ะ ขึ้นมาถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว รุ่นต่อไปที่มีราคาอัพขึ้นมาค่ะ ก็คือ Capucines บี บี นะคะสำหรับใบนี้ค่ะ ราคาเก่าค่ะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ยูโรนะคะ แล้วก็ราคาใหม่ค่ะ อัพขึ้นมาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ยูโรค่ะ ขึ้นมาถึง หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และอีกหนึ่งใบที่เป็นกระเป๋ายอดฮิตมากๆค่ะ ก็คือกระเป๋า Louis Vuitton Cusson พี เอ็ม นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาเก่าอยู่ที่ สามพันหกร้อย ยูโรค่ะ ราคาใหม่อัพขึ้นมา หนึ่งร้อย ยูโร เพิ่มเป็น สามพันเจ็ดร้อย ยูโรค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และตัวกระเป๋าใบต่อไปที่มีการอัปเดตราคาก็คือ Multi Pochette นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่หลายคนตามหา เป็นงานตามหางานหายากอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะคะ ราคาเก่าค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ยูโร และราคาใหม่อัพขึ้นมาแบบโอ้โหก้าวกระโดดค่ะอยู่ที่ สองพันห้าสิบ ยูโรค่ะ ขึ้นมาถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และใบต่อไปที่มีการอัปเดตราคาค่ะ ก็คือกระเป๋ารุ่น Petite Malle นะคะสำหรับใบนี้เนี่ยราคาเก่าอยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบ ยูโร และราคาใหม่ค่ะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ยูโร อัปเดตกันขึ้นมาถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลย ใบต่อมาค่ะที่โมสจะอัปเดตให้ใบนี้หลายคนเล็งมานานแล้วสำหรับกระเป๋า Pochette Accessory เอ็น เอ็ม นะคะ ราคาเก่าอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ ยูโร ราคาใหม่ค่ะ อัพขึ้นมาที่ หนึ่งพันห้าสิบ ยูโร เรียกได้ว่าใบนี้เนี่ยอัพมาราคาสูงที่สุดในบรรดากระเป๋าทั้งหมดขึ้นมาถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และรุ่นต่อไปค่ะก็คือกระเป๋า Speedy ยี่สิบห้า นะคะ ไซส์นี้ถูกอัพราคาขึ้นมาจากราคาเดิมอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ยูโรค่ะ ขึ้นมาเป็นราคาใหม่อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ยูโร ขึ้นมาถึง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และอีกหนึ่งใบค่ะที่มีการอัปเดตราคาก็คือกระเป๋า Louis Vuitton รุ่น Twist เอ็ม เอ็ม นะคะ ราคาเก่าอยู่ที่ สามพันหกร้อย ยูโร และราคาใหม่ค่ะขึ้นมาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย ยูโร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
Holaaa!
และนี่ก็คือราคาอัปเดตล่าสุดนะคะจากฝั่งยุโรปนะใครที่เตรียมตัวจะไปฝรั่งเศสไปอิตาลีมาสเปนนะคะก็สามารถใช้ราคานี้กันได้เลย ต้องบอกว่ายังโชคดีนะที่กระเป๋าอย่างพวกรุ่น Neverfull นะคะแล้วก็กระเป๋าที่เป็นรุ่นของยาโยอิคุสมะนะคะที่มีการ collab กันเนี่ยยังไม่ได้รับผลกระทบในการขึ้นราคาครั้งนี้ รวมไปถึงกระเป๋าที่เป็นหนัง Exotic ค่ะก็ยังเป็นราคาเดิมยังไม่ได้มีการอัปเดต แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ขึ้นนะโมสคิดว่าตามมาในเร็วๆนี้แน่นอน ทีนี้ค่ะสิ่งที่จะต้องมาจับตาดูกันค่ะทุกคนก็คือกระเป๋ารุ่น Pochette Accessory ที่หลายคนตามหากัน ซึ่งราคาอัปเดตตอนนี้มันพุ่งไปถึง หนึ่งพันห้าสิบ ยูโรแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยน้องเขาราคาอยู่ในหลักร้อยยูโรเก้าร้อยยูโรเท่านั้นเก้าร้อยแปดสิบยูโรคือราคาล่าสุดแม้ว่าเก้าร้อยแปดสิบยูโรเนี่ยจะราคาสูงเมื่อเทียบกับขนาดกระเป๋านะแต่ว่าก็ยังคงหายากอยู่ทีนี้พอราคามันดีดขึ้นมาแตะหลักพันยูโรแล้วเนี่ยเรามาดูกันสิว่าน้องจะยังคงหายากเหมือนเดิมอยู่ไหมหรือว่าน้องจะหาง่ายขึ้นเนื่องจากราคาสูงขึ้นทำให้ความต้องการทางตลาดเนี่ยลดลงมารอดูจุดนี้กันค่ะแล้วถ้าใครอยากให้โมสมาอัปเดตข่าววงในเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้ค่ะกด subscribe นะกดติดตามช่อง Catzilla Most ไว้ได้เลย Most อัปเดตให้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะแล้วก็จะเป็นข้อมูลวงในแบบนี้อัปเดตให้คุณแบบทันท่วงทีแน่นอนค่ะเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย adios.